ฝนตกค่ะ ก็ผักหญ้าก็เลยเขียวขึ้นมานิดนึง ต้นไม้ก็เขียวนิดนึง ต้นมะม่วงอันนี้พี่พิมพ์ตัดออก เพราะว่ามันเป็นเชื้อราดำมากก็เลยตัดออก แล้วก็จะบังคับให้เขาออกใหม่ แล้วก็จะออกเตี้ยๆหน่อยนึงเขาแตกยอดแล้วค่ะ แต่ว่าพยายามให้อยู่ข้างล่างๆ ไม่ให้ขึ้นไปด้านบนเพราะตรงกับสายไฟพอดี เราก็จะมีต้นสนฉัตรต้นใหญ่อย่างนี้นะคะ นี่เขามาให้ 4-5 พันแล้ว พี่พิมพ์ไม่ขายค่ะ เอาไว้เป็นร่มเงา กับบ้านนะคะ แล้วก็ เป็นไม้มงคลนะคะ ชื่อสนฉัตรเอาไว้เป็นฉัตรเป็นมงคลกับบ้านตัวเองนะจ๊ะ <laughs> พี่พิมพ์ก็สายมูนิดหน่อยนะคะ สายมูนิดหน่อย <laughs> เป็นคนที่แบบอันไหนดีๆเราก็เอาเข้าบ้านเนาะ ก็อันไหนที่ดีต่อจิตใจเราก็แล้วแต่เนาะพี่พิมพ์ก็จะเอาไว้เป็นร่มเป็นเงาไปด้วย แล้วก็นางจะเป็นชั้นๆสวยงามมาก เอามาตั้งแต่ต้นประมาณ ไม่ถึงเมตร ประมาณ 50-60 เซนจ้ะ ตอนนั้นซื้อต้นละ ไม่กี่ร้อย ประมาณ 150 มั้งจำไม่ได้ละนานมาก แล้วก็ปลูกไว้ก็หลายปีแล้ว 3-4 ปีแล้วค่ะ ก็ต้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็ช้านิดนึงพี่พิมพ์ไม่อยากให้สูงไว เพราะว่า เขาจะได้เป็นร่มเงา ก็เริ่มมีร่มเงาให้กับเราแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ใบไม่เยอะค่ะ เวลาเขาร่วงเนี่ย มันจะไม่เลอะมาก เหมือนสน ใบเล็กๆ สนเข็มอะ ถ้าสนเข็มนี่เขาจะร่วงเยอะมากเลย แล้วก็เป็นริ้วๆๆแล้วทีเนี้ยเวลามันเหลืองแล้วมันจะรกค่ะ มันจะรก มันอาจจะเกิดไฟไหม้ได้ง่าย แต่ถ้าเป็นสนอย่างเงี้ยเขาจะค่อยๆร่วงทีละหน่อยนะคะ ไม่ได้ร่วงเยอะ ซึ่งพี่พิมพ์ก็ชอบอย่างหนึ่งพอเวลาร่วงมาเขาก็ลงไปอยู่ใต้ต้นเขา แล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยทับไปเลย ก็เป็นการบำรุงดินไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ ทำกับข้าวกับปลาต่อจ้าของป้า มันไม่จ้า ตามสบายเลยค่ะป้าตาลเพชรจ๋าขอบคุณมากค่ะ Thank you so much Thank you around the world นะคะ Thank you for watching my channel <laughs> ก็ today give you see and my home in Thailand นะจ๊ะ ก็บ้านหลังนี้พี่พิมพ์บอกได้เลยว่าเป็นบ้านที่ภูมิใจมากๆ ปลูกมา 5-6 ปีถึงได้เสร็จ สำเร็จขนาดนี้นะคะ ปกติ มันจะเป็นแบบว่า บ้านที่สร้าง ขึ้น ค่อยๆทำค่อยๆไปแล้วแต่กำลังเงินเรานี่แหละค่ะ ก็เป็นบ้าน อันนี้ป้ายนี้ไปซื้อมาจากนู่นนะคะ ตอนไปแพร่ <laughs> บ้านนี้ดีอยู่แล้วมั่งมีสีสุขนะจ๊ะนี่มีปลาเงิน ปลาเงินนะคะปลาเงินปลาทองนั่นแหละจ้ะ ดูองครักษ์นะคะ องครักษ์ของเรา <laughs> เมื่อก่อนนางดุพี่มากเลย เข้าใกล้นี่นางขู่ฟอดฟอดเดี๋ยวนี้แง้วแง้วแง้วครับ นอนเลยลูกนอนเลยนอนครับ นอนครับ แม่ไม่กวนละ ต่อไปตากผ้ามาค่ะ เอา <laughs> ตามสบายค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ก็ชอบต้นไม้ต้นไม้ต้นไร่ดอกไม้ดอกไร่เดี๋ยวพี่พิมพ์ ได้ยินเสียงตัดหญ้าไหม ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าไหมจ๊ะ ถ้าดังพี่พิมพ์จะได้เข้าหลังบ้าน เข้าในบ้าน นี่ บ้านเราก็ตัดหญ้ากันเองจ้า พี่พิมพ์เอาหญ้ามาเลเซียมาปลูกตรงนี้เพื่อให้สวยงาม ไม่งั้นมันเป็นขี้ดินขี้เลนค่ะ พี่พิมพ์ก็เลยเอามาปลูก คุณพรทำเสียงกระเสาหรือยังคะวันนี้อันแน่มีเสียงกระเสาด้วยนะ <laughs> นี่ค่ะก็ดอกไม้ก็งามงามดูดอกโป๊ยเซียน ดอกใหญ่ใหญ่ ดอกใหญ่มากค่ะ อันนี้ลงดินนะคะ เมื่อก่อนนี้พี่พิมพ์ตั้งใส่กระถางไว้ นี่มาชมดอกนี้ อันนี้มีรังนกอยู่ข้างบนค่ะ พี่พิมพ์ไม่กล้ามาเช้าไปมัดไว้ตรงนี้ก็กลัวนกเขาจะตื่น แล้วกลัวแมวจะมากวนก็เลย ไม่ค่อยนั่นนี่ ดอก หอมมากๆเลยจ้าเนี่ย หอมเขาจะเป็นพวงอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หอมมาก เนี่ยพี่พิมพ์ชอบชอบ ชอบตอนเขาหอมเวลาโชยมาหอมฉลุยเลย นี่ สวยงามสวยงามค่ะ thank you so much thank you อ่ะเรา